อืมจะฮือฮะฮือฮะฮือตะตุกตุกตะกดีตะฮือ เลโลเลโลเลโลเล สวัสดีครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ pokemon Master ex ผมจะมาเล่นโหมด champion stadium ภูมิภาค Sinnoh ครั้งที่สองนะฮะ ได้เวลาแล้ว ไปเชยชมกันได้เลย สี่จัตุรเทพ คิคุโนะ คุณยายสายขุดดิน ด่านที่หนึ่งผมขอสู้กับคุณยายคิคุโนะนะครับ ผมจะใช้ทีมประมาณนี้เข้าต่อสู้นะฮะ ไปลุยกันเลย เอาละ ด่านที่หนึ่งนะครับผม เปิดตัวด้วยทีมธาตุน้ำแข็งนะครับผม
行きますよ。
มาจะชนะไหม มาดูกันครับ โอ้ยตัวเราก็ไม่ค่อยเก่งด้วยนะฮะ
そこね。行くわよ。
ยังอัพไม่เต็มที่เลย
あなたも行きましょう。
สู้ตายครับผม สู้ตาย
今です。
อ่ะ อ่ะ งี้ บัฟก่อนเลยครับ ขอบัฟก่อนเลย อืม โอเค
チャンスです。
มา มา กดเข้าไปอีก เอารัวๆเลยเอา
食らいなさい。
กดจี้เข้าไปเลยนะครับ อื้อหือกลัว
そこですよ。
กลัวไม่ทัน กลัวไม่ทันนะ กลัวไม่ทัน เลย ใช้ทางน้ำแข็งเลย
お任せを。
อือ นะครับ ก็นี่เลย ตามด้วยนี่เลย อ่า
食らいなさい。
โอเค มา
決めるわよ。
เอาละครับ จะแรงไหมเนี่ย โอ้โห มีตีพลาดด้วย เข้าแค่พันเดียวนะครับ โอ้โห
行きなさい。
โอกาสชนะลิบหลี่เต็มทีนะเนี่ย มา ขอหน่อย
そこよ。
โอ้ย โจมตีพลาดอีก โอ้โห มาครับ ใช้ซิงมูฟเลยนะครับ
行きなさい。
อ่า นั่นแหละ โอ้โห เออ มาครับ ซิงมูฟเราจะแรงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ไปเลยครับผม อืม ไปเลย น้ำแข็งอะปล่อยพายุใช่ไหมอือหือไปครับ กี่พันเนี่ย ห้าพัน โอ้โห ก็ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ อ่าอ่าโอเค
そこよ。
ปีศาจ โอ้โห ฮะ จระเข้ เราตีมันไม่โดนเลยนะเนี่ย อื้อหือ
応援します。
เออ อ่าอ่าสักหน่อย อ่าอ่า นี่ครับผม
やれ。
จะไป อืม อืม มา มา ขอหน่อย
それ。お任せを。
เออ โอเค แล้วก็อันนี้
油断しないでね。
เร่งครับ เร่งเพื่อที่จะใช้ซิงมูฟนะครับผม
そこですよ。
โอ้โห
やれ。
ไม่ยอมแพ้ อืม โจมตีพลาดด้วย เป็นไงล่ะครับผม โอ้โห ดวงไม่ดีเลยนะฮะ ดวงไม่ดีจริงๆ
行きなさい。
โอ้โห อ่ะ อ่า มีคนโดนแช่แข็งแล้วครับ มันใช้ซิงมูฟเหรอ โอ้โห ตายแน่ๆครับ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตายนะฮะ คุณยายใช้ละ คุณยายโมโห สายดูดไปหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตายแล้วครับ โอ้โห ตัว damage แล้วด้วยนะครับ
嘘です。
เละเทะเลยทีนี้
行け。
อ๋อยมา เออ มันเหลือสองตัว เราก็เหลือสองตัว
やるじゃない。
โอเค
お姉さんメロメロ。
อืม มา มา กดเข้าไป
チャンスね。
กดเข้าไป สองต่อสองแล้วตอนนี้นะครับ คู่สวีทสองต่อสองนะฮะ
やれ。
จะโดนไหมเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องโดน มันต้องโดนบ้าง มันต้องโดนบ้างนะครับ มาซิงมูฟเลย
そこですよ。
เออ ตายแล้วครับ เหลือแค่ตัวกลางตัวเดียวนะครับ pokemon ในตำนานของเรา โอ้โห
計算済みですとも。
ไปเลยครับผม อืม
それでは。
ชาร์จ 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 พ่นไปเลย อืม นะฮะ จะตายหรือเปล่าเนี่ย จะตายหรือเปล่า โอเค แปดพัน เยี่ยมครับผม ต่อไป จะปิดฉากหรือเปล่านะครับ หรือว่าโจมตีพลาดนะครับผม อ้าว โดนครับ อย่างนี้โดน เออ เรียบร้อย โอ้โห เหลือหนึ่งตัวนะฮะ
見誤っちゃった。
นึกว่าจะแพ้แล้วนะครับผม โอเคครับ สำเร็จแล้วหนึ่ง
誰が何をしようと、私を止めることはできない。
สี่จัตุรเทพ โอบะ เจ้าหนุ่มหน้าลิง เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ต่อไปสู้กับโอบะหนุ่มหน้าลิงนะครับ ผมจะใช้ทีมประมาณนี้เข้าต่อสู้นะฮะ ไปลุยกันเลย ทีมพลังจิตเรานะฮะ มิวทูกับมิวนะผม นี่ร่วมมือกันเลย tag team tag team อ่า จะสู้หนุ่มหน้าลิงได้หรือเปล่านะฮะ
闘志を燃やしてこい。
มาดูกันครับผม ไป ไปเลยฮะ บุกไปเลย วิ่งชนมันเลย
みんなで
นี่
チャンス。
อ่า โอเคครับผม อะไรต่อ อะไรต่อ ยังไงต่อ เอา เอ่อ นี่ก่อน นี่ก่อน นี่เลย บัฟก่อนเลย กด
任せて。
ไม่ถูกนะ ลนลนนะ ลนลน โอเค ก่อนนี้ ก่อนนี้ อ่า ก่อนนี้ บัฟไปอีก ขอบัฟก่อนเลยนะครับ
任せて。
อืม เอาละ ก่อนนี้ แล้วไงต่อ ไงต่อ ไงต่อ อันนี้เลย อันนี้เลย โอเค โอ้ย โดนติด ติดเผาไหม้นะ
そこ。
เอาแล้ว โดนเผาแล้ว นะผม เออ มา ขอแปลงร่างก่อนเลย ขอแปลงร่างก่อนเลย Mega Evolution ด่วน โอ้ย ตัวแท้งเราจะตายแล้วนะฮะ
見せてあげる。
โอ้โห ดีนะ เรามี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผม มาครับ แปลงร่างเลยครับผม มิวทู Mega Evolution มาแล้ว จัดไป อื้อหือบอลพลัง บอลเกงกิแห่งความมืดนะฮะ อื้อหือ พุ่งลงไปเลย แรงหรือเปล่าเนี่ย โอ้หกพัน โอเคอยู่ โอเคอยู่ อ่า อ่า มา จัดหนักจัดเต็ม โอ้ย ตัวแทงเราไม่ไหวแล้ว โอ้ย จะตายก่อนแล้วมั้งเนี่ย
頑張って。
โอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผม อ้าว กดผิด อ้าว ท่ามั่วแล้วนี่ลนครับ
見せてあげる。
โอ้โห ฟื้นพลังชีวิตด่วนครับ อย่างนี้ มา เออ มา ลดน้อยก็เอา มิว แรงไหม สองพันแปด โอเค นะครับ ร่วมมือกัน ร่วมมือกัน มันใช้ซิงมูฟแล้วด้วยนะครับผม ตัวกลางต้องตายตายนะฮะ ตัวกลางต้องตายแน่ๆนะครับผม หืม ลิ้นรัว ลิ้นรัวฮะ ลิ้นรัวเหมือนติดห่างเลยนะ ตายไปดิครับ โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ยผม ไม่น่ารอดแล้วครับ อย่างนี้ เอื้อ เรียบร้อยครับ โอ้โห มิว จะไหวไหมเนี่ย อืม ขอซะหน่อย อ่า อ่า ยังไงต่อ แล้วก็ Mega Evolution เลยนะครับผม ใช้ท่า Sync Move นะฮะ เฮ้ย มา พูดผิดพูดถูกนะครับผม เละเทะหมดแล้วตอนนี้นะฮะ มองแทบไม่ทันนะ มองแทบไม่ทันตาลายไปหมด ไปเลยครับผม อ่า ปล่อยได้เลยครับ บอลกิงกิแห่งความมืดนะครับผม ดูสิ จะแรงหรือเปล่า ป้าป้าป้าเรียบร้อยครับผมโอ้โหชนะจนได้นะครับ
何を学ぼうかな。
อ่า โอเคครับผมสำเร็จแล้ว
見えていた未来ね。
สี่จัตุรเทพโกโยแว่นหนุ่มพลังจิตโอ้โห ต่อไปสู้กับพี่แว่นโกโยนะฮะผมจะใช้ทีมประมาณนี้เข้าต่อสู้นะครับลุยกันเลย มา ทีมนี้นะผม จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ มีแต่โปเกมอนในตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ มาพี่แว่นจะเอาไงครับ มาต้องแพ้แล้วล่ะอย่างนี้หรือผมจะแพ้นะครับผมอ่า มาดูกันนะผม ไป ไป
行くよ。
อืม buff ก่อนเลยครับ buff ก่อนเลยอ่า buff buff เข้าไปอีก อืม นี่แหละ นี่แหละ โอเค แล้วก็อันไหนเอ่ยอันไหนดีอันไหนดี อันนี้แล้วกัน buff พลังโจมตีนะผมนี่ ก็อันนี้ buff critical อ่า ไปเลย ตายไหมเนี่ย โอ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ อ่าขอ buff ก่อนขอ buff ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเตรียมใช้ท่า sync move นะผม จะไป เอาละก็นี่เลย นี่เลย Call Enforcer เอาละมาแล้วไปเลยครับ ลำแสงแห่งความชั่วร้ายอือสีแดงฉานอือหือ ไปเลยดูดิจะแรงไหม ยังไงครับโอ้โหไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโดนตัวกลางนี่แค่ สองพันแปดร้อย อ่านี่เลย แล้วก็อันไหนต่อดีอันไหนต่อดี อันนี้ อือหือมาครับเจอเจอหน่อยเป็นไง เจอหน่อยเป็นไงอ่า ก็ ท่าไหนดีนะท่าไหนดีนะ นี่แหละ เอาท่าบินนี่แหละอ่า อืม มาครับ ใช้โซล่าบีมเนี่ยตอดไปเลย มา เอามึนละโอ้โห ตัวกลางเรามึนแล้วนะครับ อืมโดนมาหน่อยห้าพัน แล้วก็ buff attack นิดนึงมา โอเค โอเค มา มา ไหนเดี๋ยวจะได้ใช้ Sync Move แล้วครับ เนี่ยแหละเตรียมตัว
トライだ。
เอาละ ยังไง เอ้ย Sync Move ไหนดี Sync Move ไหนดี นี่ดีกว่า Sync Move ตัวกลางเลยนะครับ แปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อนนะครับผม อ้าว เอาละครับมันใช้แล้ว ยังไงครับ จิการูเด้เราจะทนได้ไหมจิการูเด้ อืมลดเยอะหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหพอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาจิการูเด้เรา ขอเปลี่ยนเป็น Ultimate Form นะร่างสุดท้ายนะครับผม Complete Form เลย
絆の強さよ。
ไปเลย แปลงร่าง มาครับผมโอ้โหกันดั้ม Super Robot นะฮะ
行くよ。
ปล่อยเลย อือหือ ชาร์จยิงโอ้โห Z-Beam อือหืออย่างเท่ ป้าป้าป้าโอ้หกพันนะครับผมสุดยอดจริงๆตัวนี้ มาครับ ขอปิดท้ายได้ไหมตรงนี้ เรียบร้อยครับผม แปดพัน นะฮะโอเค รอบนี้ครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่า เสร็จสิ้นนะครับผม
こんなところかしら。
สี่จัตุรเทพเรียวเจ้าหนุ่มแมลงหัวเขียว ต่อไปสู้กับแมลงหัวเขียวเรียวนะฮะผมจะใช้ทีมประมาณนี้เข้าต่อสู้นะครับลุยกันเลย เอาละ นี่ก็เป็นด่านที่สี่แล้วนะฮะ มาเลยครับผม รอบนี้ครับ pokemon จะเป็นตัวอะไรนะ
相手させてもらいます。
อ่าโอ้เป็นแมลงผึ้งโอเคครับผม มาเลยจัดไปจัดหนัก
みんな
โอเค
行くよ。
ลุยกันเลยครับผม ขอ buff กันเลยขอ buff กันเลยปึ๊บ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  อ่าแล้วก็ buff อีก นี่ โอเค โชว์เข้าให้โชว์เข้าให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่า อือหือ เอาครับโอ้โหมันเพิ่ม defense นะครับ อ่า เพิ่ม speed เลยนะครับเราเนี่ยยอด จะไป buff หนักๆโอเค แล้วก็อ่าอันนี้ สิ ต่อไปนะครับใช้ Sync Move เลยนะครับผม Sync Move ด่วนๆเลยมา จะแรงขนาดไหนนะ จัดไปนะผมแล้วก็ท่านี้อ่าแล้วก็ท่านี้ buff ไปเลย ไปเลยครับผม
行こう。
นั่นแหละ ซัดฟ้าพุ่งเข้าไปเลย อืม ครับ อือหือ เจ็ดพัน อย่างแรง เอาละ ใช้เลยครับ อื้อหือ ท่าทันเดอร์สุดยอดจริง ต่อเนื่องเลยครับ ต่อเนื่องเลย เอาละ โอ้ย โอ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ พุ่งเข้าไปดิ เออ สามพันห้า สุดยอด กดเข้าไปเลย นั่นแหละ โอ้โห อย่างแรงครับผม รอบนี้ จัดไป อ่า โอเค อืม เอาละครับ ติดชาด้วย เสร็จเรางี้ เอ้ย เรียบร้อย ต่อไปเหลือลูกน้องแล้ว ไม่ยากแล้วครับผม ไม่ยากแล้ว มาครับ
僕の負けだ。
ชนะอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เนี่ย รอบนี้นะฮะ อ่า ไปเลย โชว์ให้ กดเข้าไปอีก เอาละ ยังไงครับ
やるじゃない。
เหลืออีกหนึ่งตัว
メロメロ。
ไม่รอดนะผมนี้ไม่รอด นี่แหละ เรียบร้อยครับผม โอ้โห เอาละ ชนะเรียบร้อยนะผม
よし、僕の勝ちだね。勝負楽しませてもらったよ。
แชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคชินโอ ชิโรนะ มาถึงแชมเปี้ยนชิโรนะแล้วนะครับ ผมจะใช้ทีมประมาณนี้เข้าต่อสู้นะฮะ ลุยกันเลย มาครับ มีตัวแท้งอย่างคาบิกอนนะครับผม ดูสิว่าจะถึกทนขนาดไหนนะฮะ เอาละ ดูแชมเปี้ยนกันนะครับผม โอ้โห ใช้อะไรเป็ดเหรอ มา ไม่กลัวครับ สู้ตาย สู้ตายนะฮะ อ่า บัฟก่อนเลยครับ ขอบัฟก่อนเลย อ่า ก้อนนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีก อ่า อ่า อันไหนดี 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 อันนี้ แล้วก็เป็น อ่า นี่เลยนะผม Max Move โอเค จัดหนักจัดเต็ม
頑張ってください。
โอ้ย ฝั่งนั้นก็มีคาบิกอนนะครับผม มาเลยฮะ ปะทะกันเลย ปะทะกันเลย เจอ Max Move หน่อยนะครับ เอาละ ไปเลยเลส อืม อืม ตัวอย่างใหญ่ นะครับผม ต้นไม้ใบหญ้าเต็มพุงไปหมดนะครับ ไปเลยนี่ไงต่อยเข้าไป ตูมสองพันโอเคมาครับ ลุยกันต่อ แล้วก็อ่าอันนี้ อ่าจัดไปก่อนจัดไปก่อน อ่า status ลดแล้วครับผม อืม โอ้ยมึนด้วยเอาละ ได้ไหม โอ้โหโจมตีพลาดนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอเลยซิงมูฟนะครับ อือหือ มา จะหนักจะเต็ม ติดพิษแล้วด้วยมา เข้าทางครับเข้าทาง เอาละ ยังไงครับโอเค ชนสักนิดครับผมชนสักนิด เอาละ ไปเลย
全部壊しましょう。
จัดหนักครับผม
行きます。
อืม Meteor Assault พุ่งไปเลย เอา ชิบุม หมื่นสี่ครับทีเดียวตายเลยอย่างโหดโหดมากครับ ตีแรงแบบแรงมากๆครับ เรียบร้อย เอาละ อืม ยังมึนอยู่ไม่เป็นไรครับ หัวหน้าทีมหายไปแล้วนะฮะ โอเค เตรียมเตรียมตัวตายได้นะครับทั้งสองตัวเลยนะฮะ เออมาสิโอ้โห ติดพิษด้วยโอ้โห ต่อเนื่องบอกเลยว่าต่อเนื่อง มา โอเค ยังไงต่อครับ ยังไงต่อครับชาร์จก่อนชาร์จก่อน ได้เวลาละ โอ้โหสองร้อย นะฮะ กันอยู่กันอยู่นะครับกันอยู่ มา อ้าวโจมตีพลาดอีกแล้ว เจอหน่อย อืมหมื่นเก้าโอ้โหอย่างแรงแรงจริง ซิงมูฟเลยครับปิดฉากนะซิงมูฟเลยนะครับ โอ้ โหดจริงๆครับ นกตัวนี้นะฮะแสบจริงๆ ไป Meteor Assault อีกรอบ เอาอะไรนะต้นหอมมาทำเป็นอาวุธนะครับทั้งโล่ทั้งดาบ ตีเราโอ้โหหมื่นห้า หมื่นขึ้นทั้งนั้นนะครับผม
お姉さんメロメロ。
โอเคครับชนะเรียบร้อยนะฮะ เตรียมตัวรับตำแหน่งแชมเปี้ยนได้เลยนะครับ เอาละ อ่านี่พอผ่านตรงนี้เสร็จนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับผม ไป เอาละนี่ไงมาแล้ว อืม อืม ฮ่าแล้วก็เรดเรานะครับ ในที่สุดก็ได้เป็นแชมเปี้ยนประจำภูมิภาคชินโอครั้งที่สองนะฮะ โอเค เราไปดูธาตุกันนะครับ ว่าเราเก็บธาตุกันได้เท่าไหร่นะครับผม จะครบไหมนะฮะ เอาละ ครบแล้วนะครับผม โอ้โห ในที่สุดก็ปลดล็อก Master Mode ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะมาเล่นระดับ Master Mode กัน จบไปแล้วนะครับกับการเล่นโหมด champion stadium ภูมิภาคชินโอครั้งที่สอง ท่านผู้ชมสามารถนำวิธีการจัดทีมของผมไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางคร่าวๆได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใด หรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุง สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ความสุดอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อีอี